สวัสดีครับพบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย ลุยครับลุยลุย ตมครับผมตีลอตเตอรี่หว่านข้าวครับผม ฝนมันไม่ให้โอกาสหว่านข้าวเลยครับ ตกทุกวันรินทุกวันครับต้องจัดอย่างนี้เลยครับ หว่านข้าวนาเจ้าของก่อน โอ้เสียงรถนี้ ดังขนาดเลยถ้าใส่ท่อดังนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย เอา ไป 3-4 ธงครับผมธงหุ่นแห่งเสียงครับยันจม เคยจมมาแล้วปีวังหันก็จม เอาเบิ้งปีนี้ เป็นแบบไหน เอาไถลงไปบวก น่าจะตีลอตเตอรี่ก่อนแล้วค่อยหว่านครับ หว่านแบบนี้ตอนนี้ตีลอตเตอรี่แล้วค่อยหว่าน อันนี้ก็จะตีลอตเตอรี่แล้วค่อยหว่าน เป็นนาตม แล้วก็ เป้งน้ำออก เอาไป ยันม่า 57 เกต ไถลงไปใส่หลุม เอา บวกได้นะ ดอกลงไปนี่หลายก็ได้ดอกต้องหั่นเป็นดินเหนียว ติดมากเลยเนี่ยบ่มีรถลากอีก เพิ่งเปลี่ยนใบลอตเตอรี่มาใหม่ครับผม เปลี่ยนได้เดือนกว่าๆ ธรรมชาติครับผม ก็ไม่ต้องตีดีตีงามหรอกครับแค่นี้ก็พอแล้ว เอาแค่หญ้าตายพอครับ ตีดีไม่ค่อยได้ครับปีนี้น้ำมันแพง <laughs> คนอื่นเขาตีขี้เหร่กว่านี้ก็ยังไม่เป็นไรเลย เราก็แค่นี้ก็ว่าสุดยอดแล้ว มันสูง ตรงไหนมันสูง แกก็จะเกรดลงมาใส่ที่ต่ำๆ ไม่ค่อยเปียก โอ้ย พอแล้วล่ะ ส่ำใดส่ำหนึ่งก็พอแล้วล่ะพ่อเอ้ย เมื่อเช้านี้ก็ลงเม็ดนะครับ ฝน <laughs> เหมือนจะตกอีกแล้ว หว่านข้าวแล้วกันเด้อ ค่อยตก เป็นฝนเลย เวลาตกก็ตกอีหลี ตกคักตกแน่ ตกบ่หยุดบ่เซา เวลาแล้งก็แล้ง บ่มีให้โอกาสไถไฮ่ไถนาเลย ทำเป็นคลองน้ำครับผม ข้างบนเขาก็ปล่อยน้ำลงมา ก็ไถ ข้างบนเขาปล่อยน้ำลงมา เป็นแอ่ง ทำให้น้ำมันไหลสะดวก <laughs> เป็นที่รับน้ำครับผมตรงนี้ น้ำมันจะลงมาแต่ข้างบนนู่น จากไร่จากสวนลงมาข้างบน แล้วก็ลงมานี่ ลงมาผ่าที่เราทำนา ไหลไปนู่น แล้วก็ลงไปคลองนู่น ก็ฝากไว้ก่อนนะครับผม คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ค่อยไปดูคลิปหน้า ค่อยไปดูท่งพู้นครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะหว่านข้าวกันครับ